ไปแล้วไปแล้วพี่ดาว จาก ควันอ้วนนะคะแม่แม่รถควันอ้วนแกล้งนะคะแม่แม่ โอ้ สามสาวนะคะ เจ๊ขันพี่ดาวขมืน ไปก่อนนะทีนี้นะคะสามสาวกับหนึ่งหนุ่มนะคะเนี่ยเสร็จขมืนแน่ๆเลยแฟนเก่าขมืนนะคะแม่แม่โอ้ดูสาวๆของเรา สาวๆของเรารีบเลยนะคะแม่แม่โอ้ยรีบไปหาหนุ่มๆหมดเลย อ้าวเสร็จแน่ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะพบกับเราช่องพังคำหมื่นเช่นเคยนะคะแม่แม่ตอนนี้นะคะสาวๆของเราได้เวลาอาบน้ำแล้วนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะแม่แม่ อ้วนทำไมรีบเดินจังเลย รีบนะคะขาสั้นๆนะคะแม่แม่เห็นขาสั้นแบบนี้ไปได้เร็วนะแม่แม่ พี่ดาวอยู่บ้านด้วย ดูดูพี่ดาว ดู พี่ดาวไปอาบน้ำพี่ดาวดูนะคะจะไปไหมควันโต้งบอกให้ไปอาบน้ำก่อนนะคะ โอ้ถูเสา คำหมื่นนะคะบอกว่า ไม่ได้แวะหาพี่ดาวนะคะแม่แม่แต่บอกว่า <laughs> ถูเสาก่อน <laughs> ไปแล้วไปแล้วพี่ดาว จาก ควันอ้วนนะคะแม่แม่รถควันอ้วนแกล้งนะคะแม่แม่ แกล้งให้บีบแต่รถแล้วก็ให้พี่ดาวส่งเสียงร้องให้คำหมื่นวิ่งหานะคะ โอ้ย ควันโต้งอุตส่าห์จะแกล้งนะคะแม่แม่แกล้งคำหมื่นว่าจะไม่ให้คำหมื่นแวะหาพี่ดาวนะคะ เดะแล้วก็ไม่สำเร็จนะคะ พี่ดาวใช้ลูกหลอกล่ออย่างดีนะคะพี่ดาวบอกรอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งไปนะคะ มาเลยมาเลยวิ่งวิ่งพี่ดาววิ่งหนีเลยเอ้าวุ้ด
เอาออกได้ไหม
รีบแล้วเอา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  สาวๆไปอาบน้ำกันนะคะแม่ๆยามเย็นนะคะ สาวๆของเราชอบนะคะแม่ๆเวลายามเย็นนะคะได้มาอาบน้ำนะคะได้มาผ่อนคลายสูดบรรยากาศด้านนอกนะคะ อากาศบ้านเรานะคะช่วงเย็นนะคะ อากาศดีนะคะแม่ๆดูดูขาสั้นๆขาดูขาสั้นกับขายาวนะคะดูขาสั้น <laughs> ต่างคนต่างรีบไม่รู้ว่าจะรีบไปไหนกันดูพี่ดาวก็ไม่ใช่ย่อย พี่ดาวขาเขายาวเขาก้าวปึ๊บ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 ได้เร็วกว่าคำหมื่น ดูขาคำหมื่นแม่แม่ ผ่อนคลายในการล่าเริงวิ่งไปหาเพื่อนๆนะคะ ได้อาบน้ำนะคะ โอ้ <laughs> จะถึงสระน้ำไหมคำหมื่น ใกล้ถึงสระน้ำแล้วกระโดดน้ำตามเลยนะ ให้ชื่นใจเลยดูนะคะดูดูหาง โอ้ยคำหมื่นนี่สุดยอดจริงๆนะคะ โอ้ <laughs> เป็นอะไร พี่ดาวไปก่อนแล้วนุ่น โอ้น้องหมาน้องหมา <laughs> น้องหมานะคะ จะถึงสระน้ำแล้วเจ๊อ้วน เอาจะอาบน้ำได้ไหมทีนี้จะไปไหน จะพาพี่ดาวไปไหน เอา หมุนซ้ายหมุนขวานะคะจะไปไหนก็ไม่รู้ โอ้ก่อนจะเข้าร่องเข้ารอยได้ก่อนจะหาที่ลงน้ำได้ มาดูกันนะคะแม่แม่วันนี้มีใครบ้างนะคะโอ้เจ๊ขัน โอ้ สามสาวนะคะ เจ๊ขันพี่ดาวขมืน <laughs> เสียงดังครับสระน้ำเลย <laughs> โอ้ย <laughs> อืม พี่ดาวบอกว่ามีความสุขมากๆเลยนะคะ อาบน้ำนะคะอาบน้ำยามเย็นนะคะแม่แม่เย็นสบายนะคะก่อนที่จะพูดคุยกันเมาท์มอยก่อนอาบน้ำให้เปียกก่อนขมืน ดูนะคะ อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน พี่ดาวไปน้ำลึกๆหน่อย <laughs> มีแต่สาวๆนะคะแม่ๆไม่มีหนุ่มๆเลยวันนี้ แน่จริงควานโจ้ปล่อยพี่ดาวเลย <laughs> ควานโจ้ไม่กล้าปล่อยนะคะเพราะว่าพี่ดาวเล่นน้ำรุนแรงนะคะแม่ๆ <laughs> ดูนะคะหันหน้าก็หันหน้าไปทิศทางเดียวกันนะคะแม่ๆหันแต่บั้นท้ายให้กับแม่ๆ <laughs> แม่ขันนี่กรี๊ดกร๊าดมากเลยนะคะแม่แม่ แม่ขันบอกขอร่วมวงด้วยคนนะคะ สาวๆนะคะแม่แม่ไม่มีหนุ่มๆนะคะ มีความสุขทุกครั้งนะคะเวลามาอาบน้ำเวลาได้พบปะกับเพื่อนๆนะคะ ออกมาแล้วกำลังบ่นอยู่เลยนะคะแม่แม่ นี่นะคะพายทองคูณนะคะแม่แม่เร็วๆหน่อยสาวๆรออยู่นะคะ <laughs> เออกำลังบ่นถึงว่าทำไมไม่เห็นมีหนุ่มมาเลยนะคะโอ้ใครจะไปก่อนนะทีนี้นะคะสามสาวกับหนึ่งหนุ่มนะคะเนี่ยเสร็จคำหมื่นแน่ๆเลยแฟนเก่าคำหมื่นนะคะแม่แม่โอ้ดูสาวๆของเรา <laughs> สาวๆของเรารีบเลยนะคะแม่แม่โอ้ยรีบไปหาหนุ่มๆหมดเลย อ้าวเสร็จแน่ <laughs> หนุ่มๆเชือกเดียวนะคะแม่แม่โอ้ยสาวๆของแม่แม่นี่ไม่อายเลยนะคะดูดูดูคำหมื่นดูคำหมื่นบอกของฉันนะอดีตแฟนเก่าฉันนะคะเด็กๆอย่าแย่งนะคะนี่นะคะ สาวๆของเรารีบมากนะคะแม่แม่คึกคักนะคะกำลังล่าเริงอยู่พอดีพอดีมีหนุ่มปีเป้าสายตามาให้มามองพอดีเลยนะคะแม่แม่ดูนะคะ <laughs> โอ้ยนะคะแม่แม่วันนี้เจ๊ศรีมาอาบน้ำกับเพื่อนๆนะคะ โอ้ยนานๆทีจะได้มาอาบน้ำกับเพื่อนๆนะคะพี่ควานบอกว่าสงสัยไม่ได้มาอาบน้ำกับเพื่อนๆนะคะก็เลย ก็เลยดีหนีเที่ยวนะคะแม่แม่วันนี้ก็เลยได้มาอาบน้ำกับเพื่อนๆนะคะเอากระโดดน้ำกระโดดน้ำ เอากระโดดน้ำเลย อืมนะคะสามสาวสี่สาวแล้วนะคะแม่แม่สี่สาวนะคะ อืม อืม อืมสี่สาวนะคะกับหนึ่งหนุ่มนะคะสาวๆของเราก็มีพี่ดาวมีคำมืนมีสีนวลมีเจ๊ขันแล้วก็หนุ่มหล่อของเราเชือกเดียวนะคะแม่แม่พายทองคูณนะคะสาวๆของเรารู้สึกว่าสงบเสงี่ยมเตรียมตัวมากเลยหนุ่มๆมานะคะแม่แม่หนุ่มๆมานี่แบบเงียบกริบเลย ดูนะคะหนุ่มๆมานี่เงียบเลย ตอนที่อยู่แต่ตัวสาวๆนะคะแม่แม่กรีดการกันลั่นสระน้ำเลยนะคะพอหนุ่มๆมานี่คือแบบโอ้เรียบร้อยมากนะคะ คำหมื่นบอกดีใจจังเลยเพื่อนรักฉันมาอีกเชือกแล้วนะคะเจ๊สีนะคะแม่แม่แบ่งกันนะคะดูดูดูนะคะ ไปไหนเจ๊สีจะพาคำหมื่นไปไหนนั่น เจ๊สีไปไหน โอ้ หล่อจังเลย <laughs> เฮ้ยจำเจ๊หมื่นได้อยากจับเจ๊หมื่นเจ๊หมื่นให้จับหน่อยดูดูหอมเจ๊หมื่นแล้วนะคะแม่แม่จุ๊บจุ๊บจุ๊บแฟนเก่าจำได้ด้วยนะคะ โอ้ ทองคูณบอกว่าเธอจำฉันได้ไหม ดูคำหมื่นนิ่งนะคะแม่แม่เขินหรือเปล่าอยากอายอยากอาย คำหมื่นมีอายด้วยนะคะดูดูดูหนุ่มของเรานอนให้ท่าแล้วนะคะแม่แม่ นอนให้ท่าสาวๆมีหนุ่มเชือกเดียวสาวๆของเรายืนล้อมรอบหมดเลย <laughs> หนุ่มๆของเรานะคะแม่แม่นอนให้ท่าสาวๆเลย ดูนะคะแม่แม่จำเจ๊หมื่นได้นะคะโอ้นะคะคำหมื่นโอ้ดูพี่ดาวส่งเสียงดี คำหมื่นก็เป่าเป็นเหมือนกันนะคะ ดูนะคะ อืม นะคะอยากจุ๊บอยากจุ๊บนะคะแม่แม่อยากจุ๊บคำหมื่นนะคะ ไม่ยอมขึ้นจากน้ำนะคะแม่แม่สีนวลไม่เดินก็ไม่เดินนะคะคำหมื่น ต้องให้สีนวลพากลับบ้านนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะแม่แม่ เจ๊สีกลับบ้านแล้วดูแยกทางกันนะคะแม่แม่ เจ๊สีกลับบ้านนะคะแยกทางกันแล้วเอ้าทำไมคำหมื่นไม่ไม่ส่งเสียงร้องเลย <laughs> คำหมื่นมีเอ้าเจ๊สีไม่ได้ตามเรามาแล้วอ้าวจะไปหา <laughs> จะไปหาเจ๊สีนะคะแม่แม่ <laughs> คำหมื่นเมื่อกี้นะคะคิดว่าเจสีเดินตามมานะคะก็เลยตั้งหน้าตั้งตารีบเดินนะคะ พอ หันไปดูอีกครั้งนะคะเจสีไม่ได้มาด้วยนะคะ ถอยเดี๋ยวตกท่อ เจสีก็ไม่ไปนะคะแม่แม่ดูเจสี <laughs> เจสีก็ส่งเสียงร้องนะคะ คำหมื่นจะกลับบ้านได้ไหมนะคะแม่แม่มาลุ้นด้วยกันนะคะเอาถอยยาวเจสีก็บอกว่าคำหมื่นมานี่มานี่ดูเจสีนะคะแม่แม่เจสีก็กวักกวักกวักบอกว่าคำหมื่นมานี่ เจสีก็บอกว่าคำหมื่นมาบ้านฉันนะคะและแล้วนะคะก็เดินกลับบ้านไปได้เนาะแม่แม่โอ้ยลุ้นกันจนคิดว่าจะกลับบ้านไม่ได้ซะแล้วนะคะ